ร้องเพลงจีบสาว
สวัสดีผมแบกิว และวันนี้ผมอยู่ที่ ปาปัวกินี ผมไม่ได้มาล่าสัตว์ ผมไม่ได้มาหาอาหาร และก็ผมไม่ได้มา survival แต่วันนี้ผมจะมา ต้องบอกว่าผมมีความรัก จะมาร้องเพลงจีบสาวให้คุณได้ชมกัน คุณอาจจะจำพิมพ์ไพพันธ์ไม่ได้ ดังนั้นผมจะให้คุณดูหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง หันไป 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 และนี่คือสิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวงที่สุด
นี่เล่นอยู่แบบ
เธอวิ่งไปเลยนะ และมาพบกับซิงเกิลแรกของผมเลย กับเพลงคนมีเสนียด ให้พิมพ์ไพพันธ์ เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาดอีหน้าอกหน้าใจเธอก็ดูจะใหญ่ดี แต่แน่ใจแล้วหรือนี่ว่าที่นมใหญ่ไม่ใช่ไขมันต้นแขนอย่าเรียกว่าใหญ่ ให้เรียกว่าขาหลังฮิปโป ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่หนักกระชังจะหักไหมนี่ เอาเธอออกมาแยกมองแต่ละที ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย มาดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง เธอมีเสน่ห์มากมาย เธอน่ารักเหมือนควายมองไกลๆเหมือนกระทิง ดูยิ่งมีเสน่ห์ และนี่ก็จบไปแล้วสำหรับซิงเกิลและดูเธอไม่ค่อยพอใจเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปล่าไก่ป่ากัน ติดตามได้ที่สุสุรัน 610 เร็วๆนี้